สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิด วันนี้เรามีการบ้านหุ้นที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้ลบไป1จุดดัชนีปิดอยู่ที่ 1,135 จุดภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 24,000 กว่าล้านเป็นตัวเลขที่เบาบางมากเลยครับในระหว่างวันก็อยู่ในโซนเขียวกับแดงสลับกันแต่สุดท้ายก็ปิดไปอยู่ในโซนแดงครับลบไป1จุดครับตลาดเงียบเหงาและเบาบางมากครับหายไปไหนกันหมดครับวอลลุ่มตรงนี้นะครับแต่เราก็หาหุ้นที่สวยๆให้ได้นะครับดูให้จบคลิปครับก็มีที่สวยอยู่จำนวนหนึ่งโดยสถาบันวันนี้ขายออกมาสุทธิ555ล้านบัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ285ล้านนักลงทุนต่างประเทศ ขายสุทธิ203ล้านนักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ473ล้านครับ เรามาดูกราฟ SET ใน Time Frame Day ครับแท่งเทียนแดงอีกแล้วครับทรงนี้เลยครับเรียงอยู่ในโมเมนตัมเชิงลบครับยังคงขาดแรงหนุนครับเซ็ตยังไม่มีแรงหนุนแรงขึ้นมาแล้วก็ยังไม่สามารถเกิดจุดกลับตัวของ indicator นะครับซึ่งเราใช้เส้น EMA 5 วันกับ10 วันซึ่งเป็นเส้นค่อนข้างสั้นแล้วก็ยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็แนวรับของเซ็ตอยู่ที่ 1,120 จุดครับแนวใกล้สุดตรงนี้แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1,160 จุดและ 1,200 ถ้วนครับเซ็ตยังคง มองไปในเชิงลบนะครับแต่ถ้าเรามองว่า 1,120 ตรงนี้เป็นแนวรับที่รับอยู่นะครับไม่หลุดไม่อะไรเงี้ยบริเวณตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันถือว่าจะลงได้ค่อนข้างจำกัดอันนี้มองในกรณีที่แนวรับ 1,200 1,120 เนี่ยรับอยู่นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เฝ้าไว้ก่อนครับถ้าเกิดการ rebound เกิดแท่งเทียนเขียวใหญ่ขึ้นมาครับเขาเรียกว่าแท่ง big white อะไรเงี้ยมันก็จะน่าสนใจทันทีครับตอนนี้ก็ยังไม่เกิดครับแค่รอดูเฉยๆก่อนก็เทรดหุ้นแบบ select ไปก่อนนะครับก็คือจะต้องเป็นตัวที่สวยจริงๆนะครับเป็นตัวที่เหนือกว่าตลาดจริงๆนะครับก็จะทำให้ เทรดได้ผลงานที่ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าหลับตาจิ้มอาจจะยังไม่บวกง่ายๆครับในช่วงนี้ครับกราฟเทรดแบบนี้นะครับ เรามาดูหุ้นที่เราสแกนได้ในวันนี้นะครับเห็นตลาดบางๆอย่างนี้สแกนไปสแกนมาก็เจอสวยหลายตัวแต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างวุ่นพอสมควรเลยนะครับอาจจะมาเจอบางตัวอยู่ท้ายตลาดแล้วนะครับกลางวันไม่เจอนะครับก็คือไม่ได้มีเวลาสแกนดูตัวแรกครับเดลต้าเราจะเรียงจากตัวที่มี volume เยอะไปหาน้อยนะครับ ตัวเดลต้าหลังจากที่มาเกาะบริเวณเส้น EMA 200 วันเส้นสีฟ้าเนี่ยอยู่สัก 3-4 แท่งแล้วนะครับบางทีก็มองว่าจะลงบางทีก็มองว่าจะขึ้นทำให้แท่งปัจจุบันเนี่ยการเกาะแบบนี้เราก็ยังมองว่าไม่ชัดเจนนะครับที่มันจะขึ้นนะครับแม้ว่าวันนี้มันพยายามจะขึ้นก็ตามพยายามจะแทงทะลุ100ก็ตาม ก็ยังไม่สามารถมองได้ว่ามันจะขึ้นนะครับแล้วก็ยังค่อนข้างก้ำกึ่งสำหรับตัวเดลต้าแต่ถ้าใครอยากวัดใจอ่ะ คุณวัดราคาเนี่ยแต่ถ้าหลุด 97.50 น่าออกนะครับ น่าจะออกก็คือยอมแค่เส้น EMA 200 วันสำหรับตัวเดลต้าแต่วันนี้เราก็ไม่ได้เทรดตัวนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าด้วยความไม่ชัดของมันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เลยแบบขอดูก่อนละกันครับไม่แย่แต่ก็ยังไม่ได้ว้าวนะครับแนวต้าน112ครับแล้วก็116นะครับส่วนถ้าไปไม่รอดฐานครับซึ่งเพิ่งเกิดฐานใหม่นะครับ91บาท50ตังค์นะครับตรงนี้ความจริงผมมองไว้ที่ 88.5 ด้วยนะครับตรงนี้แต่ลงมาไม่ถึงนะครับหมายว่าใช้ฐานตรงนี้ไปก่อนนะครับในกรณีที่มันคว่ำลงมานะครับเอาเป็นว่าในตอนนี้มันยังไม่คว่ำครับอาจจะเกาะเส้น EMA 200 อยู่นะครับแต่ถ้ามันไปก็ไปได้ไม่เกิน112หรือว่า116ครับแค่ตรงนั้นนะครับ สำหรับเดลต้าก็รอดูก่อนครับยังไม่ชัดมากมาดูตัวถัดไปครับ EA ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ เป็นลักษณะกราฟของฟอร์มอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจ เนื่องจากเกิดการกลับตัวรอบใหม่ของเขาแต่ว่ามันกลับมาค่อนข้างแท่งบางไปนิดนึงครับบางไปนิดหน่อยครับมันเขียวมา3วันแล้วนะครับแต่แท่งมันค่อนข้างเบาแต่ว่าเราก็ยังมองว่ามันไปต่อได้นะครับยังพอมี upside อยู่ครับโดยแนวต้านของเขาคือ 3.40 แล้วก็จุดที่ต้องยอมคือหลุด 2.72 นะครับใช้ swing low ตรงนี้ได้เลยครับกรอบนี้ครับในการเทรดเพราะฉะนั้น3ต้นๆก็ไม่ได้แย่นะราคาแบบนี้ผมมองว่า ถือว่าเป็นหุ้นที่เทรดได้ในช่วงนี้ในระยะนี้ที่ volume ตลาดค่อนข้างบางครับทั้ง ตัว Delta และ EA แต่ว่า Delta กราฟยังไม่ชัดมากแค่นั้นเองนะครับก็ ถ้าเทรดในช่วงนี้น่าจะเลือก EA มากกว่าในส่วนตัวนะครับ มาดูตัวถัดไปครับสวัสด์ ตัวนี้ทำท่าจะดีใน สัปดาห์ที่แล้วอ่ะเกือบดีแล้วนะครับเนี่ยถ้าจะดีวันนี้มันเป็นอะไรครับลงมานะครับแต่คนที่มีซื้อไปเมื่อวันศุกร์อะไรเงี้ยไม่ต้องคัดนะตรงนี้ ยังไม่ได้เสียตรงแต่ดูอาการก็ค่อนข้าง เป๋พอสมควรเป๋พอสมควรแต่ไม่ถึงขั้นต้องโดดนะครับฐานตัวเนี้ยถ้ามันหลุดบริเวณ 17.7 ให้หนีได้เลยแต่มันยังไม่หลุดครับใครที่มีแล้วให้แข็งใจถือไปก่อนแต่ถ้าใครยังไม่มียังไม่ต้องซื้อเลยครับเพราะว่าแท่งเทียนสนับสนุนดันไม่มาครับเพราะว่าเราคาดหวังว่ามันจะมีแท่งเนี้ยเกิดขึ้นนะครับแท่งเขียวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจะสวยไม่มาพอไม่มาคนที่ไม่มีหุ้นยังไม่ต้องเข้าคนที่มีถือไว้แต่ยังไม่ต้องเพิ่มนะครับแค่นี้เลยครับสำหรับตัวสวัสด์ส่วนแนวต้านของสวัสด์นะครับก็อยู่แถว ติดแก็บนะ23 จุดเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ 23.7 นะครับแถวนั้นครับ แถวนี้ครับเราคาดหวังไว้ว่าสักหนึ่งแนวต้านตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่มาง่ายๆดูจากทรงตรงนี้นะไม่ได้มาอย่างง่ายอย่างที่คาดแล้วนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ PTT ทรงดีเมื่อวันศุกร์อีกแล้วครับ ก็หักลงมาเหมือนกันครับเป็นเพื่อนกับตัวสวัสด์เลยเหมือนกันถ้าเราดูกัน2แท่งอย่างเงี้ยสวยครับแท่งแฝดเลยได้ซ้ำครับ2แท่งนี้นะเขียวๆวันนี้โดนตีคืนมา1แท่งแล้วนะแต่ คนที่ยังไม่มียังไม่ต้องเข้าคนที่มีอยู่ก็ไม่ต้องคัดนะครับสำหรับตัว PTT นะครับโดยจะคัดก็ต่อเมื่อหลุด 29.5 นะครับไอ้บริเวณแนวรับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยด้วยซ้ำนะครับว่ารับอยู่มา2รอบแล้วแต่แท่งอันนี้ไม่ดีโดยคาดหวังว่าจะไปได้ถึงแนวต้าน 31.50 นะครับแต่ทรงแบบนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะฟอลอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นในตอนนี้ทรงยังไม่เสียนะครับก็กัดฟันทนไปก่อนสำหรับคนมีครับแต่ผมก็ยังไม่มีนะตัวนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับ PTTGC PTTGC อาจจะตระกูล PTT มากนะ ก็แท่งแบบนี้ไม่ต้องมองอะไรมากมองลงอย่างเดียวแล้วคว่ำลงมาแล้วมี dead cross อย่างนี้นะครับเดี๋ยวหาแนวรับให้นะครับมีอยู่แนวแรกคือ 18.2 แนวถัดไปนะครับแนวถัดไปอยู่ที่ 16.6 นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับก็จะเป็น 21.5 นะครับน่าจะลงมาไม่แนวรับใดก็แนวรับหนึ่งตรงนี้ครับ TGC เนี่ยอย่าไปยุ่งเลยครับตรงนี้ครับผมมองว่าอันตรายนะครับอันตรายเลยครับเป็น dead cross มาดูตัวถัดไปครับ VGI เรียบร้อยครับ VGI ครับส่งผมนั่งดูอยู่นะครับในช่วง หาข้อมูลกันบ้านเนี่ยครับ ตัวนี้มันหลุดบริเวณ 1.98 มาแล้วนะครับซึ่งเป็น swing low เก่านะครับ 1.99 หรือ 1.98 นะครับแถวนี้ 1.99 นะครับ หลุดมาเรียบร้อยครับอย่างทรงอย่างนี้ลงต่อครับแนวรับถัดไปผมมาจาก swing low ถัดไปนะครับ 1.65 แล้วก็ เท่าไหร่ครับเนี่ย 1.66 1.65 นะครับอาจจะขีดไม่ตรงมากนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ 1.49 ครับประมาณตรงนี้เลยครับสองแนวนี้เลยครับมาเจอกันครับไม่แนวไหนก็แนวหนึ่งหวังว่าจะมีการ rebound ขึ้นอยู่บ้างแต่ตอนนี้หลุดแบบนี้อย่าถือนะครับอันตรายมากนะสำหรับตัว VGI นะครับทรงแบบนี้ ตัวถัดไปครับ <coughs> SCB นี่คือนิยามของ ทรงดีแต่สีไม่ได้ครับสีไม่ได้คือเป็นแท่งแดงแต่ถ้ามันเขียวนะมันจะสวยมากเลย ทำให้ อยู่ในภาวะของการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคล้ายๆตัวเดลต้านะครับแต่ตัวนี้ยืนดีนะไม่ได้หลุดบริเวณแนวต้านแนวรับด้วยแนวรับก็ทำหน้าที่ได้ดีครับตรงนั้น ก็คือยังเกาะเส้นอยู่นะครับแต่ แรงหนุนไม่มาแรงหนุนไม่มาคนที่ถืออยู่ยังไม่เป็นต้องคัดคนที่ยังไม่ถือไม่จำเป็นต้องเข้านะครับสำหรับตัวนี้ยังไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างน้อยก็ได้รู้ครับว่าควรจะต้องทำอะไรควรต้องวางแผนอะไรนะครับตัวนี้ก็เฝ้าดูไปก่อนตราบใดที่ยังไม่มีแท่งหลุดลอยลงมานะครับหลุดลอยหมายถึงว่าหลุดไม่เกาะนะครับหลุดไม่เกาะแบบแท่งนี้ก็ได้อย่างเงี้ยก็ใช่ครับอย่างเงี้ย เราอาจจะยังถือรอหรือยังไงได้อยู่แต่ถ้ามันหลุดลอยอย่างเงี้ยต้องออกครับแล้วก็มารับต่ำหรือถ้าออกมาเป็นเขียวได้เขียวได้อย่างนี้ต้องตามนะถ้าเขียวนะครับเนี่ยแสดงว่าใช่แล้วล่ะตุดกลับตัวนะครับแนวรับทำหน้าที่ได้ดีครับแต่สีไม่ใช่ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับสำหรับ SCB แนวต้าน 122.5 ครับหุ้นแบบนี้ผมก็อาจจะไม่เทรดนะครับยังไม่เทรด รอความชัดเจนแล้วกัน มาดูตัวถัดไปนะครับ B กิม พระเอกของงานนะครับสวยตั้งแต่วันศุกร์แล้วตัวนี้ครับ ถ้าเห็นนะครับก็คือเห็นการบ้านของเราวันนี้ก็คงต้องบวกกันไปนะครับไม่ว่าจะเทรดสั้นหรือว่าคนที่ถือมาจากวันศุกร์ก็ต้องรันต่อ ทรงแบบนี้ยังไม่จำเป็นต้องขายนะครับยังไม่เจอสัญญาณเชิงลบใดๆที่จะเป็นต้องขายอันนี้แท่งเขียวแม้จะสั้นไปนิดนึงแต่ก็เป็นไปตามสภาพตลาดครับแรงหนุนอาจจะยังไม่เยอะมากแต่ทรงดีดีครับการไปของเขาไม่จำเป็นต้องเป็นแท่งเขียวแรงๆทุกแท่งครับจะเห็นไหมครับอันนี้ก็สั้นสั้นนะแท่งสั้นแท่งเล็กแต่ก็ไปได้เพราะนั้นแท่งนี้ยังไม่จำเป็นต้องขายนะในมุมมองส่วนตัว ส่วนแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ราคา 12.5 นะครับ 12.5 แล้วก็ ให้แนวแค่เดียวๆพอความจริงอาจจะมีหนึ่งแนวอยู่ที่ 11.6 นะครับแต่ก็ไม่ชัดมากนะครับ ส่วนฐานตัวนี้เอาไว้หนีนะครับ คือหลุด 9.45 คือหนีเลยแต่อีกหนึ่งฐานนะครับซึ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยครับก็คือ 10.20 บาท ซึ่งตัวนี้เป็นราคาทุนของเราเลยด้วยซ้ำครับ 10.20 บาท 10.10 บาท เนี่ยนะครับ ก็สรุปว่าเอาไว้หนีนะครับสุดท้ายงานนี้มีแค่ เสมอตัวนะครับมีแค่เช้ากับเจี๊ยะแค่นั้นนะก็ รอดูว่าจะรันได้หรือไม่ครับนี่เป็นตัวที่สวยครับสำหรับบีกิมนะครับเอาเป็นว่า ตอนนี้ยังไม่เจอสัญญาณขายนะครับแต่ถ้าเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะทำการบ้านกันนะครับรวมถึง สมาชิกของเรานะครับในกลุ่มเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกนะครับในจุดที่ต้องขายตอนนี้ยังไม่ใช่ครับนะก็รันไปก่อน ตัวสวยครับตัวนี้มาดูตัวถัดไปครับ CPX นะครับ อันนี้ก็อยากให้เป็นตัวอย่างนะครับไอ้ตระกูลแมคโครโลตัสเนี่ยนะครับ หุ้นอ่ะเราผมมองว่ามันลงยากแล้วล่ะลงยากแล้วปัญหาเดียวก็คือมันไม่มี volume ครับเส้นแท่งเทียนเลยเล็ก เนื่องจากไม่มี volume การลงก็ลงไม่ได้การขึ้นก็ยังขึ้นไม่ได้ นะครับแต่ผมชอบคำว่าลงไม่ได้นะครับมันทำให้ดูเหมือนปลอดภัยหรือว่าแบบดูน่ารักน่าลุ้นน่าเข้าไปสะสมแล้วก็วัดใจเอาว่าถ้าไม่หลุด 18.8 ไปซะก็ยังได้นะครับก็ยังแบบต้องถือรอไปได้อยู่ ครับสิ่งที่ต้องการของตัว CPX เนี่ยก็คือแท่งเทียน volume ครับ แท่งแบบนี้นะครับ volume ดีๆเขียวๆหน่อยอย่างเงี้ยจะสวยนะครับแต่ไอ้แท่งแบบเนี้ยมันก็เคยมาอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ได้มาถึงขั้นเกิด golden cross มาแล้วหายก็แปลกเทรดยากครับตอนนี้ถ้าจะเก็บ ได้ต้องเป็นคนใจเย็นใจเย็นนิดนึงครับนะ น่าจะหลายแท่งกว่าจะขึ้นนะครับ แล้วก็หรือถ้าคน ไม่รีบรอแท่งแบบนี้มาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวัดใจแนวรับบริเวณ 18.8 ไปก่อนนะผมว่าใช้ได้ครับแนวนี้นะ สำหรับตัว CPX ครับก็คิดว่าลงได้ค่อนข้างยากแล้วแต่สิ่งที่ยากนะครับก็คือมันไม่มีแท่งหนุน นะครับนะก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันครับแต่ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ <coughs> มาดูตัวถัดไปครับ KCE ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจแต่ยังซื้อไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเกิด golden cross ของนี้เพราะว่าแนวต้านใกล้ๆของเขายังมีอยู่ครับคือ 16.2 นะครับ ผ่านตรงนี้ได้ค่อยตามก็ได้ครับสำหรับตัว KCE นะครับยังมี upside เยอะเลยนะครับแต่ถ้าใครเข้าวันนี้ไปก็ถือว่าท่านใจกล้านะครับก็ไม่ผิดเหมือนกันก็เป็นจุด buy signal ได้อย่างหนึ่งแต่ต้องเข้าใจว่ามีแนวต้าน 16.2 นะครับวันนี้ซึ่งวันนี้ก็ไปติดแนวต้านตรงนี้มา1รอบแต่ปิดดีนะปิด 16.1 ใช้ได้ครับพรุ่งนี้พร้อมไปต่อ ถ้าพรุ่งนี้ยืน 16.2 ได้ผมว่าตามได้สำหรับตัว KCE นะแต่ถ้ายืนไม่ได้แดงอะไรเงี้ยไม่ต้องไปตามนะแนวต้านถัดไป 19.3 นะครับนั่นก็แสดงว่ายังมี upside อยู่สัก3บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับ KCE ก็เฝ้าไปก่อนครับในช่วงนี้นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ 24CS ไอตัวนี้แหละใครที่ไปดูการบ้านมาใน EP 1157 ที่ผมรับเปิดพอร์ตอะที่ว่าเอาไลน์ไปไว้ท้ายคลิปอะ เนี่ยเพราะไอตัวเนี้ยคนทักมาถล่มทลายในวันนี้ครับโหหนักหนักมากตอบแชทอะจนแทบไม่มีเวลาไป สแกนหุ้นให้กับนักลงทุนในสังกัดเลยนะคือ ขอสมัครเปิดพอร์ตมาครับไปดู EP 1157 มานะฮะก็ เนี่ยตัวเนี้ยไปทำการบ้านมาบอกว่าให้จับตามองกันไว้นะครับกราฟมันน่าสนใจมากเลยนะวันนี้ก็มาจริงด้วยครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ ceiling ปิดก็ปิดดีโอเคครับนะส่วนแนวต้านของตัว 24CS เนี่ย รอบก่อนเนี่ยไปที่ 1.90 ล่าไปไกลเหมือนกันแต่ทุบแรงนะ เพราะนั้นการเทรดของ 24CS เนี่ยใครจะเทรดวันต่อวันเลยก็ไม่ผิดแต่แนะนำเลยอยากให้เทรดวันต่อวันมากกว่าเพราะว่าเราถือเพลินน่ะสมมติว่าขึ้นขึ้นไปถือเพลิน3วันคืนหมดเลยนะแถมต่ำกว่าเดิมด้วยนะครับเผลอวันเดียวก็คืนแล้วนะครับเนี่ย นะครับก็เลยให้ดูกันมาต่อวันวันไหนแดงอย่างเงี้ยเปิดมาแดงเลยก็ไม่เอานะครับเนี่ยอย่างวันเนี้ยคนที่เข้าไปแล้วกำไรหรือคนที่ถือเมื่อวันศุกร์แล้วกำไรวันนี้นะครับอะไรเงี้ยวันนี้คนเทรดก็ได้กำไรกันพอสมควรนะสำหรับตัวนี้ครับหุ้นเล็งของเราเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีให้อีกตัวหนึ่งวันเนี้ยเดี๋ยวช่วงท้ายๆนะก็สวยๆประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ในพรุ่งนี้ผมก็ยังมองว่ามันสามารถไปต่อได้นะครับอาจจะได้อีก2-3แท่งอ่ะความยาวก็ประมาณนี้แหละแต่ตอนลงระวังตอนลงครับแค่นั้นเลยนะเพราะฉะนั้นการเทรดวันต่อวันน่าจะดีกว่านะสำหรับตัว 24CS นะครับสวยครับตัวนี้นะสวยแต่อย่าเพิ่งไปไว้ใจนึกบทจะไปก็ไปดื้อๆนะครับอ่ะก็ตามกันวันต่อวันสำหรับ 24CS ครับอันนี้เป็นตัวที่ทำให้แชทหลังบ้านผมแตกกระจายมากในวันนี้ครับคือ บอกตามมาจากคลิปเนี้ย 24CS สวยมากสวยมากอยากได้อยากเปิดพอร์ตด้วยอะไรเงี้ยตัวนี้เลยวันนี้ครับทำให้แบบงานยุ่งทั้งวันเลยนะ มาดูตัวถัดไปนะครับ NEX รวมถึงตัวบีกิมด้วยนะคนก็ทักมาแบบขอบคุณบีกิมกันเยอะมากเลยนะก็ ตามนั้นนะครับคือ เอาเป็นว่าเจอตัวไหนเราก็ทำการบ้านให้ตัวนั้นรวมถึงนักทุนสังกัดก็จะได้ราคาที่ดีกว่านะครับได้ราคาให้ดีกว่าในเพราะว่าเขาเห็นตั้งแต่กลางวันละเราคนที่ดูคลิปนี้จะเห็นในตอนเย็นนะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยราคานะครับ ตัว NEX ผมมองว่าไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะนี่คือรอบใหม่ของเขานะหลังจากที่เขาขึ้นแล้วก็พักลงมาการพักลงมาแค่นี้ถือเป็นเรื่องดีนะครับไม่ได้พักจนเสียทรงนะครับแล้วก็แนวต้านคือ 105 เราไม่ได้คาดหวังเยอะเอาแค่ 105 นี่ก็โอเคครับ 1.05 เนี่ยโอเคแล้วนะแต่ถ้าทะลุไปได้นี่สวยเลยนะแนวถัดไปไกลอยู่พอสมควรครับเดี๋ยว บาท 27 เลยนะก็NEX ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลองจับตาดูนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจับตาดูแล้วกัน ถ้าทะลุ 105 ได้น่าสนใจหรือถ้าใครเอาขั้นสั้นตรงแก็บเนี่ยผมว่าทำได้นะครับสำหรับ NEX มาดูตัวถัดไปครับ CHG CHG ก็สวยแต่เรียบๆไปนิดนึงนะหุ้นมันจะออกแบนๆนะผมว่าแม้ว่าจะในรอบก่อนเนี่ยเกิด ประเด็นคอร์ขึ้นได้จะออกแบนๆไปนิดนึงหลายวันอ่ะกว่าจะได้ปริมาณหนึ่งอ่ะการกำไรปริมาณหนึ่งอ่ะนะครับมันแบนไปนี่วันนี้ก็น่าจะออกทรงแบนแต่เกิด golden cross โดยสมบูรณ์แล้วนะตัวนี้ ก็มีหน้าที่ buy ตามไปแล้วก็ข้อแนะนำจุดที่ต้องออกนะครับ 1.62 ครับใช้ golden cross ตรงนี้นะครับ 1.62 นะครับประมาณนี้ครับนี่คือจุดหนีครับก็แสดงว่าห่างจากปัจจุบันนี้สัก7ช่องนะครับส่วนแนวต้านก็ไกลอยู่เหมือนกันครับบาท94เลยนะครับก็วัดใจแล้วกันแต่ถือนานหลายวันนะครับกว่าจะถึงอ่ะเพราะมันออกแบนนะครับออกเฉียงๆนะครับไม่ได้ตั้งตรงตั้งดิ่งไปนะครับสำหรับ TSG นะครับแต่ทรงไปทางบวก มาดูตัวถัดไปครับโรงพยาบาลบ้างนะครับเหมือนกันครับโรงพยาบาล PR9 ครับตัวเทพของเรานะครับ ยังไปต่อเนื่องครับและมันก็จะไปจนถึง26นะครับอาจจะมีแนวต้าน25ถ้วนด้วยนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับตัวนี้ไปต่อได้ครับไปถึง26นะทรงกำลังดีตัวนี้ทำการบ้านมาหลาย EP แล้วด้วยนะครับเนี่ยก็ยังไม่เห็นจะมีมันจะแดงสักแท่งนะครับ แต่อย่าบดให้มันแดงนะมันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันแดงวันหนึ่งออกอาการแดงๆยาวประมาณนี้เมื่อไหร่หนีเลยนะครับแดงๆยาวประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ยืนต่ำๆให้คล้อยลงมานิดนึงเนี่ยอย่างนี้หนีเลยครับแต่ถ้าตราบใดที่ยังเขียวอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องขาย เขียวแท่งเทียนยังเขียวอยู่อะไรเงี้ยนะครับ PR9 จะยังสวยอยู่นะครับให้สังเกตแท่งเทียนเลยนะครับมีค่าศึกแปลกปลอมขึ้นมาอย่างนี้เมื่อไหร่หนีอย่างเดียวครับแดงประมาณนี้นะครับความยาวประมาณนี้ ยืนประมาณนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ โมชิ ตัวโมชิแท่งนี้ต้องขายแล้วครับ ผมว่าขายครับยิ่งถ้าวันพรุ่งนี้มีแท่งแดงขนาบข้างนี้ใช่เลยครับอย่างนี้ต้องขาย ถ้าแดงเนี้ยแต่ถ้ามันเขียวไว้ได้ยอนไปนะครับถ้าเขียวได้นี่แสดงว่ามันจะไปแถว45แล้วนะครับ แต่ณจุดนี้ผมมองว่าไม่น่าจะผ่าน 42.5 นะในส่วนตัวนะครับเพราะว่า แท่งเทียนแท่งนี้ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเชิงเทคนิคนะครับเป็นโดจิ นะครับ ก็ การพักฐานในกรณีที่เป็นไปตามคาดนะครับน่าจะพักมาที่บริเวณ Golden Cross เดิมนะครับอยู่ที่39บาทแล้วก็ถ้าลึกไปกว่านั้นก็คือ36.50 บาทนะครับ โมชิยังมองว่าไม่ดีนะครับในตรงนี้ก็คือน่าจะจบเราแล้ว มาดูตัวถัดไปครับ TFG ปิดได้น่าสนใจ เทรนไม่เสียด้วยนะเนี่ยแล้วก็การย่อการอะไร ปิดวันนี้ปิดดีครับปิดเหนือ EMA 2เส้นด้วยนะครับขาดแต่ว่ายังไม่มี Golden Cross ผมเลยขอดูอีกแท่งหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้เขียวเอาครับ เอานะ ถ้าเขียวเอาเขียวไม่เอานะน่าสนใจแต่ถ้าแดงแยงยืนต่ำๆเหมือนไอ้ตัวสวัสด์กับตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ยนะครับกับ จะไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะ ตัวสวัสด์กับ PT แดงคอยเงี้ยไม่ต้องเอาแค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลยจึงอยากจะดูสักหนึ่งแท่งก่อนนะครับเพราะตอนนี้ปิดดีแต่ยังไม่เห็น Golden Cross ครับแต่ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ ตามครับ 5.45 จะเป็นเป้าหมายถัดไปซึ่งไม่ไกลมากครับแต่หนานะครับเพราะนั้นเอาสั้นๆตรงนี้ก็พอที่จะทำได้ครับตัว FTFG แต่ว่าหลุด 4.88 คัดทิ้งนะครับ ดูตัวถัดไปนะครับ MK เลตลองอ่ะ M อ่ะหุ้น M ไปโดนอะไรมานะไปปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรมาหรือเปล่าไปเช็คดูนะครับ นี่ทำไมวันนี้ ปิดดี ปิดเหนือเส้น EMA 2เส้นเลยด้วยซ้ำนะครับมันจะสู้สุกี้ตีน้อยได้ไหมนะครับ MK ลองดูแล้วกันนะครับไปได้แค่ไหนแนวต้าน 16.3 ครับแนวแรกคราวนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะถ้าไปได้นะ ส่วนแนว2นะครับแนว2ผมให้ตรงปิดแก็ปนี้ครับ 17.4 แนว3จุดให้ตรงไฮนี้ครับ 19.3 นะโดยประมาณนะ ก็ ถ้าพรุ่งนี้เขียวน่าสนใจ น่าสนใจ วันนี้ผมก็ไม่ได้ตามหรอกวันนี้ครับผมก็มาเห็นเอาตอนท้ายนี่แหละนะในระหว่างวันอ่ะมันอาจจะแท่งมันอาจจะแบบไม่ได้ยาวมากนะครับแต่วันนี้พอมันปิดแล้วมันดูยาวดีนะมันดูแบบมีน้ำหนักหน่อยนึงนะครับแท่งนี้นะก็พอใช้ได้ครับเล่น rebound สั้นได้แต่ใช่ถือยาวคงไม่เอา ถือยาวใน M หุ้น M เลยนะMK ตลอดนะผมว่า หาการเติบโตก็ยากนิดนึงนะครับยากไปนิดนึง นะก็เล่น rebound สั้นได้อยู่นะดูตัวถัดไปครับ คามาด และเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะ ซึ่งเป็นตัวที่สวยสวยมากเลยแหละนะครับวันนี้ตัวที่สวยมี B กริมนะครับมี 24CS ใช่ไหมแต่ว่าก็ถือเพลินไม่ได้นะ มีอะไรอีกอ่ะตัวนี้แหละสวย PR9 ก็สวยนะครับอันนั้นเป็นสวยแบบรันเทน ตัวนี้เป็นสวยแบบกำลังฟื้นกำลังตื่นครับสวยสวยเพิ่งตื่นนะครับสวยเพิ่งตื่น สวยหน้าสดนะตัวนี้นะ ก็ ฐานอยู่ที่ 7.20 ครับสวยเลยครับไม่รู้จะติอะไรครับแท่งแบบนี้ แล้วดูความต่อเนื่องในอดีตดีหรือไม่หลังจากเก็บ Golden Cross ก็ถือว่า run ได้อยู่นะในรอบล่าสุดนะรอบอื่น run ไม่ได้นะครับรอบอื่น ก็ดูออกใกล้ๆเคียงทุนครับรอบนี้นะแต่รอบเนี้ยไปได้ก็เลยมีความหวังว่าน่าจะไปได้ตัวนี้สวยนะมาเห็นท้ายตลาดแล้วด้วยนะครับ volume ระหว่างวันไม่ได้เยอะมาก ก็เลยต้องอาศัย volume ทั้งวันนิดหนึ่งนะครับทำให้เรา จึงจะเกิดความน่าสนใจนะครับซึ่งมันก็รวบรวมได้ปริมาณที่เราพอที่จะสนใจและเป็นการบ้านได้นะครับก็โอเคมาเริ่มเห็นท้ายตลาดแล้วก็ปิดดีด้วย ไม่ต้องมีอะไรครับวันนี้ปิดดีครับราคาไหนก็ได้พรุ่งนี้เขียวไปต่อแดงไม่ต้องซื้อสำหรับคนไม่มีนะ ถ้าเป็นแบบสวัสด์ กับตัว PTT เข้าใจไหมแดงอย่างเงี้ยก็ยังไม่ต้องเอาแต่ไม่เสียทรงนะครับ แต่ถ้าเขียวต้องเอาครับ ถ้าเขียวต้องเอาครับไปได้แค่ไหน เท่าที่เห็นมีแนวต้านเดียวครับณตอนนี้ก็ 9.85 บาทแล้วก็มีอีกแนวหนึ่งแต่ไม่ชัดมากครับแนวนี้ก็อยู่ที่ 9.25 บาทครับ9ต้นๆกับ 9.85 เอาแนวเดียวแล้วกันนะครับต่อให้มันไปไม่ถึงแนวมันขึ้นไปได้สักกลางทางก็เยอะแล้วนะ ก็เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคามาดยังคงเป็นหุ้นที่น่าจับตามองนะครับในวันพรุ่งนี้และเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเหมือน 24 CS ในวันนั้นนะครับนี่ครับอันนี้คือเป็นตัวทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะครับนะก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ EP ที่แล้วที่ ติดต่อเข้ามานะครับทางไลน์ของเราซึ่งเราแปะไลน์ไว้ท้ายคลิปนะครับ1157 EP 157ขอบคุณทุกท่านที่ติดต่อมาผมอาจจะตอบแชทช้าบ้างนะครับเพราะว่าถล่มทลายจริงๆนะครับแต่ละท่านนะครับเปิดพอร์ตผ่านแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเราอาจจะยังเข้าไปดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะครับแต่จะทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับช้าบ้างต้องขออภัยจริงๆนะครับมันไม่ทันจริงๆทีมเราคนไม่เยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ